สวัสดีครับ ผมจะมาทำซาลาเปานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมชื่ออาเทียครับผมจะมาทำเกี๊ยวน้ำครับ ทีแรกก็แบมือ แล้วก็เอามือไว้ตรงนี้ ก็ใส่ลงไป
อันนี้เขาคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
คือ
อันนี้คืออะไรคะ
เนื้อ
เนื้อ หมูสับใส่อะไรบ้าง
หมูสับใส่แครอทผัก
ใส่แครอทใส่อะไรอีก
แล้วก็กระเทียม
กระเทียมอะไรอีก ต้นหอมใช่ไหม
และวิธีที่สอง
พี่เจนมานี่ พี่เจนมาทำกับพี่ชี้เร็ว
ก็พับ แบบนี้
แบบไหน
เอาออกก่อนแล้วจุ่มน้ำแล้วก็ถูไป
แม่เรียก อ่ะ
นี่
แล้วก็ห่อแบบไหนคะ
แบบนี้อ๋อจะเหมือนซาลาเปา
เหมือนซาลาเปาเลยเหรอ โอ้ยวางกับพื้น
ถ้าแบบไหนก็ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้กับ นี้ แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้หน่อย แล้วก็ แบบนี้ นี่ติดกันหน่อยนะครับ นี่ และที่ที่สอง ก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วต้องจุ่มน้ำ
พี่เกณฑ์ทำอะไร
ถูแล้วก็
อย่าเล่นอย่าเล่น
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จะทำมานั่งทำ
เสร็จหนึ่งนะครับ ทีนี้ มันจะเหมือนเรือหน่อยนะ
อย่างนี้
แบบนี้นะครับก็ถูถูไปรอบๆแบบ นี้แบบ
เขาใส่นิดเดียวนะเขาไม่ได้ใส่เยอะชิ
นี่แบบนี้ แล้วก็ ตักนี้นิดนึงนะครับ
เขาเรียกว่าไส้
ใส่นิดหน่อย
อ่าใส่ไส้ อ่า แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ทิ้ง ก็พับครับ พับแบบไหนก็ได้ที่ตามใจชอบคุณใส่แบบ
อ่า
น้ำมานี้ น้ำ ยึบ
โอ้เบี้ยวหมดเลยเก
นี่ครับ
มานี่มานี่พ่อหยิบให้
โอ
เอาห้นูตัก
นี่แล้ว
หนูแตะเดี๋ยวหนูแตะน้ำมาแล้วกัน
แล้ว ซาลาเปา
ซาลาเปาอะไรเขาเรียกขนมจีบ
แต่จะเป็นซาลาเปา
พี่เกณฑ์ทำอะไร
อย่าเพิ่งติดน้ำก่อน
เกณฑ์ทำอะไร
เอาเปา
อะไรเปาเหรอ
เอาไป
ซาลาเปาไง ทำเกี๊ยวน้ำ
เอาหนูนี่
อะไรนะ
น้ำ
น้ำอ๋ออันนี้ไม่ใช่น้ำซุป
เอ้า
อันนี้น้ำเอาไว้ทำ ไว้แปะแปะให้มันติดกัน
แบบนี้ครับไอ้ไหน
เออ
นี่จะปั้นเป็นแบบนี้
แบบไหน ดูแม่ทำไว้สวยงามแล้วดูของพวกเธอสิ
อ่านี่นี่นี่พ่อหยิบให้
อันนี้ แตะตรงนี้แตะตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บชัก
อืม
แม่ใส่น้ำเยอะๆไหม
ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะขาด
แบบนี้ค่อยๆวิธีที่สอง
เอาทำเอง
ใส่เข้าไป
เอาวางไว้บนถุงเอาเอา
ในกระ
โอ้ย
เอาเอา
ชี
ใส่ไส้เยอะๆหน่อย
พับก่อนพับอย่างนี้เอาน้ำมาแปะเอาน้ำมาแปะนิดนึงนิดเดียว
ใส่เข้าไป
เออแล้วก็พับมา
อย่างนี้แล้วก็ปิดเข้าไป
พับอันนี้มา
เจนนั่งลงได้ไหมอ่ะมันถ่ายไม่เห็น
เอาพับมา
ฮึ
มาแล้วเออ พอ
อ่ะยุ้มยุ้มยุ้มเออ
ได้แล้วเหรอ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะถือโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
เฮ้ย
ว้าย
พอแล้ว พอแล้ว เกณฑ์เอ้ย
นี่ครับเป็นรูปร่าง
เอาชี้นี่
สวยมาก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแปะอย่าพึ่งแปะน้ำ
เดี๋ยวเรา
อย่าพึ่งแปะ
เป็นหุ่งเฮ้ย เดี๋ยววิธีการทำเรือ
ทำเรือ โอ้โหรอเรือชัดมาก
ใช่ วิธีที่หนึ่ง
เกณฑ์
เราต้องสอดไส้เข้าไป ให้
เขาเรียกว่าใส่ไส้ไม่ได้สอดไส้
มันขาดแล้วเนี่ย
ใส่ ใส่ไส้เข้าไป
ไล่แมงวันหน่อยสิ
วิธีที่สอง
แล้วใหม่เอาช้อนมาวางเนี่ย
อะไรเนี่ย
เลอะหมด ทำให้มันสะอาดหน่อยกินอ่ะของกินอ่ะ
นี่จะเป็นกระดาษเครื่องบิน
พอพอไม่ต้องเอาออกมาไม่ต้องเอาออกมา
แบบนี้แล้วก็
ไส้มันจะหมดละ
พับแบบนี้ครับ แล้วก็
หมุนพายเหรอ
เดี๋ยวก็ทำเป็น สาลาเปา เดี๋ยวใส่ไส้เข้าไปหน่อย ไส้หมด แล้ววิธี นี่มันจะยากมากเลยครับ วิธีนี้ พับแบบนี้ ให้มันติดกัน รูปแบบนี้นะครับ
โอ้เรียงกัน อยู่ห้าอัน อันนี้ของใคร
ดูดูครับดูครับดูครับ อันนี้นะครับ วิธีที่สอง ก็พับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็
เละมาก
ไข่เละ แล้วก็พับขึ้นมา ก็ติดกันครับ
เฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ ไหนโชว์หน่อยสิ
นี่ครับ
เอาไว้บนฝ่ามืออ่ะ
อุ้ย
<laughs> ไม่สวยแล้วชี้บี้ขนาดนั้นอะ
ค่อยๆแกะออก นี่สวยไหม
จับน้ำ
สวยไหม
สวยสวย
อ๋อหายไปไหนอ่ะ อุ้ย หมดแล้วหมดแล้วมาพับเอง พับให้
อย่า
<laughs>
โอ้ยสวยอ่ะไปผมจะขาดแล้วครับ มา
ว้าย
สวัสดีครับไอ้ตะวันก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนะครับ ไปก็ไปนะ ส่วนขึ้นคอ เออก็
อร่อยไหมเกณฑ์
อร่อย
อร่อย
แล้วก็ต้องเก็บ
ไม่ต้องแกะค่ะ เขากินทั้งลูกเลยค่ะ
ไม่ชอบผักครับ
ต้องกินค่ะ นั่นแหละอยากทำคำใหญ่
งั้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อื้อหือ อร่อยไหมคะ
อร่อย